เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูรอยเชื่อมของเหล็กโครงหลังคานะครับ ว่าจุดสำคัญแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่ารอยจุดเชื่อมครับเต็มไหมหรือว่าเชื่อมครบทุกจุดหรือเปล่าครับ แล้วก็ วิธีการนะครับ ตัดเหล็กครับว่าตัดเหล็กเนี่ยก็คือการประกบกันนะครับ ว่ามีช่องลงมีช่องไหมหรือว่าตัดเหล็กแหว่งไหมนะครับ การรับน้ำหนักของโครงหลังคานะครับ จะได้มาตรฐานตามวิศวกรรมออกแบบนะครับ แล้วก็ไม่เกิดการแอ่นท้องช้างของเหล็กนะครับ นี่ครับแล้วก็คือรอยเชื่อมของเรานะครับเราก็มาตรวจเช็คนะครับ ค่อนข้างที่จะ เต็มทุกจุดแล้วก็ครบทุกจุดนะครับ ถ้ามีจุดไหนเนี่ยครับที่ไม่เต็มหรือไม่ครบหรือว่าเราดูแล้วมัน ปัญหาอนาคตจะเกิดนะครับ เราก็จะแจ้งช่างให้แก้ไขทันทีนะครับ เพื่อให้บ้านของลูกค้าเรานะครับ ที่จ้างเรารับเหมาก่อสร้างนะครับ ให้ บ้านที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ แล้วก็ ให้เจ้าของบ้าน มีความสุขนะครับ ที่ให้เราสร้างบ้านให้นะครับ